โอ้ย ป๊าด ลิโตนงัวพุ้นละพี่น้องละ ดำจึกพึกอยู่พุ้น อันนี้หม่องโล่งแดงๆ พุ้นเนาะ โล่งเก็บอันอาหารสัตว์เขาน่ะเนาะ ไอ้หญ้าเขานะ เป็นม้วนเป็นม้วนนั่น ป๊าด ดำจึกพึกตะลิโตนสัตว์เขา เขาคือสิหนาวคักเนาะ แซ่เนื้อ แซ่เนื้อสด ขนาดข่อยมาอยู่ 8 นาทีนี่ข่อยก็เป็นลมนะ หนาวแข็งแล้วมือนี่ ถ้าหมาออกบ้าน 8 นาทีนี่มือเฮาบ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ขนตาข่อยขึ้นน้ำแข็งแล้วเด้นี่ <laughs> โพดโพคักเนาะ โอ้ หม่องนั่งอันกระรอกเขา แจ็ค แจ็ค มานี่แจ็ค เดี๋ยวเร็ว เร็ว เร็ว มันออกไม่ได้นะ มาเลย จะมุดเข้าไปใต้บ้านมันออกไม่ได้นะ ทีนี้มันแข็งหมดแล้ว เร็วๆ เข้า ไปนู่น เร็วๆ ไปต้นนั้นน่ะ ไปเร็ว ไปดูตรงนู้น ไป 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 ไปดูตรงต้นแอปเปิ้ลเร็วๆ ลูก ไป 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 เดินไหวไหม ตรงนี้มันลึกนะ โอ้ หิมะเลิกพี่น้องหม่องนี้ เอา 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 เบิ่งแม่ก็สิล้มตายเพราะแม่เบิ่ง โอ้ ดึง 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 มานี่มา นี่ นี่ ไปจอด ไปจอด โอ้ย ร้อนนี่ ลม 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 พี่น้อง ลม บักหลาไปบ่ไหวได้อลูก มันลม ตาย ใส่ว่าเบิ่งป่าเห็ดข่อยก็ดู โอ้ย เนาะ นี่ต้นเห็ดนางรมข่อยเด้ มันเฮาก็ขึ้นตอนนั้นแหม เฮาก็ขึ้นดอกก่อนหิมะสิลง 3-4 มื้อน่ะเนาะ เฮาก็ขึ้นอกโลกอีกเลขึ้นแล้วว่า ก็สิหิมะประกบสะลอไว้บ่ เออ โอ้ มึง โอ้ย ฮอยอีหยังเนี่ยมา ตีนใหญ่แท้ ปาด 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 ฮอยอีหยังนอนี่นอ ปื้อ คือตาย้านแท้ละ ยามมื้อคืนน่ะ เฮาบ่ฮู้ว่าสัตว์อันอีหยังมาเด้พี่น้อง ละ ฮอยใหญ่ใหญ่ 3 นิ้ว 4 นิ้ว ปาด มันบ่แม่นหมาข่อยเด้พี่น้อง พุ้นน่ะละ มันโดดข้ามไอ้นั่นละ เดี๋ยวสิถ่ายรูปไปให้พ่อใหญ่นี่เบิ่งละ พุ้นละ ปาด พุ้นบัดนั้นมันก็สิขวมไปทางพุ้นละ ปาด พุ้นน่ะ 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 โอ้ย ธรรมดาเด้นี่ เพราะว่าอยู่บ้านข่อยเดี๋ยวมันสิมีพวกหมาจอกหมาหยัง แล้วก็จักสัตว์อีหยังอีก บ่จักไอ้กวาง บ่จักหยัง แล้วก็โตนี่จักแม่นหยังพี่น้องนี่นะ ปาด ตีนบักใหญ่หนึ่งละ ปาด เพราะว่าบ่แม่นหมาข่อยแน่นอน ฮอยย่างมันละจากมุมนั่นไปหาอันหม่องข่อยอ้อมฮั้วไว้นี่ละ อ้อมหมาไว้บ่ให้ออกหั้นนะ บัดนี้ปาดละ บื้อ มันโดดจากนี่พี่น้อง ก็สิว่าบ่แม่นหมาข่อยนั่นบ่ มันโดดจากอันฮั้ว นี่ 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 ปื้อ พี่น้อง เป็นตาย้านแท้ ปาด ฮอยอีหยังกันแน่วะ นี่ เป็นหลักฐานได้เลยว่าบ่แม่นหมาข่อย ปาด ฮอยตีนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อ๋อ นี่ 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 มาจากพุ้น พุ้น ย่างมาจากฟาร์มพุ้น หรือว่าต้นไม้นี่เนาะ เอ้ย มันเป็นตาย้านแท้เนาะบัดนี้ ก็ย้อนเพิ่นห้าม เพิ่นว่า ถ้าเข้าไปในป่าตรงท้ายสวนบ้านเราน่ะนะ ติดภูเขาหม่องหั้นไปหา 5 ไร่บ้านเฮาน่ะเนาะ 5 ไร่ไปหั้น 6 ไร่แหม มันสิเป็นไอ้ป่าแบบสิมีกวางแล่น สิมีกวางมาเป็นฝูงซุมื้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่บ่ ไอ้เซ็นเซอร์อยู่หน้าบ้านฮ้องเบิดคืน นั่นก็หมายถึงว่ามันมีแนวย่างผ่านพี่น้อง เออ นี่ซ้ำนี่เอาบ่อยู่ดอก อันฮั้วซ้ำนี่ข่อยบ่ ตอนพันมีหมาอันตัวนี้นะ บักจอดมันลอดบ่ได้ดอกพี่น้อง มันปีนบ่ได้ แต่ว่าหมาน้อยตัวนี้ เขาพันธุ์ใหญ่ ใหญ่กว่าอ้ายมันน่ะนะพี่น้อง เขาต้องเฮ็ดใหม่เบิดเด้ เดี๋ยวแล้งพุ้นละ งานใหญ่เลย เพราะฉะนั้นมันต้องเฮ็ดให้เรียบร้อยทุกอย่าง มันหลายอย่างพี่น้อง งานหลายอย่าง บ่แล้วง่ายๆดอกโครงการนี่ หลายโพด บ่เฮ็ดก็บ่ได้ เพราะมันเป็นไฟบังคับเนาะ เดี๋ยวหมาเฮาสิออกนะ แล้วก็อัน เพื่อว่าภายในมันเป็นบ้านใหม่ เฮาบ่ได้อันปรับปรุงอิหยังดอก นอกจากแบบเอาความพอใจเฮาว่าเฮาอยากได้ราคาหลายขึ้น เฮาก็เฮ็ดให้มันสวยซื่อๆนะพี่น้อง ป๊าด ข้อยอยากรู้ว่าอิหยังน้อ นี่ละ ฮอยเล็บเขานั่นปะ มันคืออะไรวะ แบบนี้ลักษณะแบบนี้ นี่ แล้วเขาก็สิย่างมานี่เบิ่ง เบิ่ง อยู่ต้นไม้อยู่บ่เหรอ แล้วเสียงมันบางครั้งนี่เหมือนคนน่ะ กลางคืนน่ะแหม จั่งว่าข้อยย้านนะยามมื้อคืนน่ะ พ่อใหญ่นี่ว่า เอ้า อันนี้มันฮอยหยังนี่เหรอ ฮอยใหญ่ๆ โอ้ย เฮ็ดให้ข้อยย้านหลาย มันเป็นฮอยอีหยังวะพี่น้อง ฮอยเขากระโดดนะพี่น้อง นี่ละ จากนี่มาฮอดนี่ โอ้ย จะแม่นฮอยอีหยังดอก ในอันป่าเฮา ในภูเขาเฮาบ่ฮู้มีสัตว์อีหยังเนาะ มันสิขึ้นอันต้นไม้บ่ เมื่อคืนนี้ละ เมื่อคืนข้อยได้ยินเสียงแปลก มาอุ้มหมาเข้าบ้านนั่นล่ะ แต่มันเสียงอีหยัง เสียงฮ้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ว่าผีหลอกนั่นแหละเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่นมี บ่มีดอกพี่น้อง บ่มีดอกผี ข้อยก็อุ้มหมาแล่นโลดนั่นแหล้ว หนาวนะ บ่แม่นย้านผีเด้ ย้านหนาวนะ หนาวตาย บ่ไหว อุ้มหมาแล่น อาแจ็ค หมีขาว ทำอะไรหมีขาว โอ้ แต่มันคือหมีคักเนาะแจ็ค